อ่าก็มาต่อจาก มาต่อจากเรื่องของหัวใจเมื่อกี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องลิ้นหัวใจนะคะนักเรียน ลิ้นหัวใจเนี่ยก็อยู่ในหัวใจนั่นแหละ แต่ว่ามันจะกั้นอยู่แต่ละห้องของหัวใจนะคะ เด็กๆ อ่า ลิ้นหัวใจทำหน้าที่อะไรนะคะ ลิ้นหัวใจทำหน้าที่ควบคุมทิศทางนะคะ ไหลเวียนของเลือดนะ หมายถึงว่าไม่ให้เลือดเนี่ยไหลย้อนกลับนะคะ เด็กๆ อ่า ก็จะมีลักษณะเหมือนกับวายวาล์วน้ำ วาล์วน้ำที่เราเปิดใช้ในบ้านเนี่ยนักเรียน อ่ะ ลิ้นหัวใจนะคะ มีอยู่สี่ที่ด้วยกันนะคะ อ่า มีอยู่สี่ที่ด้วยกัน ก็ไปดูว่ามีที่ไหนกันบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็คือลิ้นไตรคัสปิดนะคะ ลิ้นไตรคัสปิดเนี่ยมีสามแผ่นประกบกันนะ อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนขวาและล่างขวานะคะ นักเรียนไตร ไตรตรงเนี้ย ไตรคือสามนะคะ คำศัพท์ อ่ะ คำศัพท์นิดนึง คือสาม อ่า ไตรคัสปิดวาล์วนะคะ ก็นี่ไง มีสามแผ่น มีสามแผ่นประกบกัน หนึ่ง สอง สาม อ่า ก็จะกั้นอยู่ตรงนี้นะคะ กั้นอยู่ตรงนี้ บริเวณนี้ นะคะ ต่อมานะคะ ลิ้นไบคัสปิดนะคะ หรือลิ้น ไมตรัลนะคะ ก็คือ มีสองแผ่นประกบกันนะคะ อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายและล่างซ้าย อ่ะ เมื่อกี้กั้นระหว่างห้องบนไปแล้ว อันนี้มากั้นห้องล่างบ้างนะคะ เด็กๆ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไบ ไบเนี่ยนักเรียน ไบคัสปิด ไบ ดี ไอ คำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์หมายถึงว่าสองนะคะ ไบคือสอง อ่า นี่ สอง สองแผ่นประกบกัน แผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สอง ก็ทำหน้าที่ในการที่ไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ทีนี้อีกลิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือลิ้น pulmonary semilunar นะคะ semi แปลว่ากึ่งหรือครึ่งนะคะ ลูน่าแปลว่าพระจันทร์นะคะ semilunar ก็เลยแปลว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ ก็เนี่ยนักเรียน ตรงนี้เลย อ่า ลิ้น pulmonary semilunar เนี่ยจะมีลักษณะเป็นถุงนะคะคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสามถุงประกบกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของลิ้น นะคะลักษณะของลิ้น semilunar ที่ ขยายออกมาจาก รูปเล็กนะคะ อ่าลิ้นนี้นะคะอยู่ตรงไหนนะคะก็จะอยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างขวาและหลอดเลือด pulmonary artery นะคะอ่าก็คืออยู่ตรงนี้เลยอันนี้เป็นหลอดเลือดนะคะหลอดเลือด pulmonary artery อยู่ตรงนี้ นะคะอ่าอยู่ตรงนี้ก็ หลอดเลือด pulmonary artery นะนักเรียนเป็นหลอดเลือดที่นำ นำเลือดที่มีออกซิเจนต่ำ นะคะนำเลือดที่มีออกซิเจนต่ำ ออกไปสู่ปอดนะคะอ่าเดี๋ยวครู วง ไอ้นี้ให้นิดหนึ่งนะคะ หลอดเลือดนี้นะ นำเลือด ที่ มี ออกซิเจนต่ำ ออกไป สู่ปอด อ่า ไปทำไมคะนำไปทำไมก็คือนำไปฟอกนั่นเองนะคะนำไปฟอก ต่อมานะคะลิ้น aortic semilunar นะคะนักเรียนลิ้น aortic semilunar เนี่ยจะอยู่ ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายและหลอดเลือดเอออร์ตานะคะ ก็ยังคงเป็น semilunar อยู่นะนักเรียนก็เป็นรูปหัวพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะอยู่กั้นอยู่ระหว่างห้องล่างซ้ายและห้องเอยและหลอดเลือดเอออร์ตานะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนหลอดเลือดเอออร์ตาเนี่ยนักเรียน ก็คือหลอดเลือดนี้ นะคะหลอดเลือดนี้ อ่ะมองไม่เห็น คือหลอดเลือดนี้นะคะหลอดเลือดเอออร์ตา เป็นหลอดเลือด ใหญ่ นะคะเป็นหลอดเลือดใหญ่ เป็นหลอดเลือดที่ นำ เลือด ที่มีออกซิเจนสูง ส่งออก ไป เลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ใช่เลี้ยงส่วนดิ ส่งออกไป ทั่วร่างกายดีกว่า นะคะ หลอดเลือดนี้ เอออร์ตา อ่ะ เดี๋ยวต่อไป อันนี้ก็คือครบทั้งสี่ลิ้นแล้วนะ นักเรียน ครบทั้งสี่ลิ้นแล้วนะคะ ก็จะมีลิ้นอะไรบ้าง มีลิ้น เอ่อ ไตรคัสปิดนะคะ ไบคัสปิด แล้วก็ลิ้น เอออะไรอะ pulmonary artery นะคะ แล้วก็มีลิ้น อะไร เดี๋ยวไม่ใช่ ครูพูดผิดหรือเปล่า ย้อนกลับไปดูก่อน อ่า ลิ้น pulmonary semilunar เออ ลิ้น pulmonary semilunar กับลิ้นอะไร ลิ้น aortic semilunar นะคะ ก็ครบสี่แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูหลอดเลือดกันบ้างนะคะ ว่ามีหลอดเลือดอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องเนาะ